เออไปบอกหมออยู่โรงพยาบาล
นั่น
เออ
นั่น
อันฝันมือสุดท้ายพอดี บอกเพิ่นว่าหาสามตัวเดียว มาให้มือสุดท้ายไปซื้อก็บ่ได้หมอเขาเจ้าก็ดีดีมาถามมือนั่นก็เลยเขาเจ้าก็ไปโยนใส่สามหารวดได้หมื่นมือ
ได้เข้ามา
งวดนี้เลขฝันได้บาทนี่
เอาฝันพร้อมบ่บาดนี้
ฝันแบบตัวเดียวล่างมาสั่นบอกพร้อมมาล่างพร้อมดี
สวัสดีครับพ่อหอยครับ
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ หายหน้าหายตา
แม่น
งวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงแนวทางพ่อหอย
บ่ได้ลงครับแม่นครับ
เพราะว่าอ่าตอนที่ผมขอมาช่วงกลางงวดพ่อหอยบอกว่าบ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย
แปลคือกันเนาะบ่ฝันเนาะบัดนี้
มา ครับ
ผมไปโรงพยาบาลมา
ครับ
ได้ยินเขาซาตึงตึงอยู่
เออ ไปบอกหมออยู่โรงพยาบาล
นั่น
เออ
นั่น
อันฝันมือสุดท้ายพอดีไปว่ายังมือเช้าไปซื้อ
เพิ่นว่าจังซี่เป็นแต่ผมเหลือใจบ่
เออ เออ
อุ้ยว่าซั่น
อ่า
เขาเจ้าพากันถือเลขก็เลยว่าไปได้เลขมาแต่ไสว่าซั่น
เออ เออ
ตอนแรกถามเพิ่นว่าถือตัวใดถือห้าสามว่าซั่นไปได้เลขมาแต่ไสเอ้าพ่อใหญ่ขาหันหันที่เพิ่นมาล้างแผลดูๆอยู่บ้านโน้นแพงกันเด้ว่าซั่น
เออแม่นหันแล้ว บอกเพิ่นว่าหาสามตัวเดียว
ผมก็นั่งคิดอยู่ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะขาหันหันบ้านโน้นน้ำแทงมาล้างแผล
เออ เออ
คิดเห็นผู้เดียว
ครับ
พ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดแม่นมาให้มือสุดท้ายไปซื้อก็บ่ได้เออ
คือพ่อโทรบอกผมเนี่ย
โอ้ยหาเบอร์โทรจำเบอร์โทรบ่ได้คัดสันแม่นได้เงิน
นั่น คุยกันโดนๆยังบ่ได้เบอร์โทรกันบ่อย่างนี้
อือได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าหันบ่ได้เม่นซื้อแล้วไว้
เม่มไปแล้ว เนี่ย
หลง
เออ
หลง
มันหลงมันหลายคน
เออมันหลงเจ้าของไผแน่
เออทั้งของปู่ทั้งของพระทั้งของนี่มันหล่นหลาย
เมื่อวันที่
เออ
สามสิบผมโทรมาถามพ่อหอยว่าฝันบอพ่อหอยบอกว่ายังบ่ฝัน
เออ ยังบ่ฝัน
ผมก็เลยบ่เข้ามา
ครับ ตื่นยามมื้อเช้าเฮามื้อนั้นน่ะมันฝันยามมื้อคืนตื่นยามมื้อเช้าก็ไปล้างแผลปกติเออ
ไปโรงพยาบาลนะที่ไปบอกเพื่อนอยู่โรงพยาบาลน่ะนะ
เพราะ แม่น
เมื่อเลขออก
มือเลขออกพอดี
มึงเนี่ยเปียง
เจ้าของกลับมาว่าสิมาซื้อบ่ได้ซื้อจ้อย
เอาโทรเอาโทรศัพท์มาเลยครับผมสิเมมเบอร์ให้ท่านที่โลดถ้าเป็นจังซี่
เอาเอาเอา
<laughs>
<laughs> โอ้มาบอกมือสุดท้ายบอกตัวเดียวทนๆ
โอ้ยหนอหืองืด
เออ
เลยว่ะเออเออ
เหลือใจติ
โอ้ยสิบ่เหลียใจจังไรเอา
โอ้ย ผู้ฝันก็บ่ได้จะสลึงเนาะ
อ่า
ตอนตอนที่ผมเข้ามา
เออ
คุยเป็นมันเป็นหมอกันไว้ดิว่า
แม่น
คันฝันแล้วสิโทรไปบอกดอก
คันฝันเราสิโทรไปบอก
อ่า
เออบัดสุดท้ายแล้วโทรไปบ่บัดนี้
บ่มันหาเบอร์โทรบ่พอ
หาเบอร์บ่พอติ
จักของผู้ใดเนี่ยมันสองเออ
โอ้ยเหงือแต่เนาะคุยกันตั้งบ่เป็นปียังบ่ได้เบอร์
<laughs> โอ้ย
โทรกันอยู่บัดนี้
หมอเขาเจ้าก็ดีดีมาถามมือนั่นก็เลย
ครับ
เออก็ผมได้สามหาตัวเดียวฟันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเออเขาเจ้าก็ไปโยนใส่สามหารวดได้หมื่นมือ
อื
เออ
ม
ผู้ละคนก็ได้สามพันเออเขาเจ้าไปโยนใส่
เอาแสดงว่าก่อนหน้านั้นเคยบอกเขาเจ้าบอกเขาเจ้าคือหูจักถาม
ไปล้างแผลผมว่าผมอยู่กับวัด เพิ่นก็เลยว่า อันแม่นตาฝันบ่ดีบ่ว่าซั่นว่าก็ฝันดีแล้วครับว่าซั่นบอกตัวเดียวทนๆนี่แหล้ว
โอ้
เออโอ้ยเสียดายผู้เจ้าของ
ยว่า ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าพ่อหอยนี่เคยให้แนวทาง
ครับ
เพิ่นพูดคุยสนทนากันก็เลยฮู้ว่าอยู่วัด
ครับ
เพิ่นก็มันเป็นปากพาไปซะว่าบ่ฝันได้ตัวดีบ่
ครับ
โอ
เออคาดเพิ่นสิถือก็ไม่ว่า
้ คาดเพิ่นสิถูกอีหลีเนาะ
แม่นผู้เจ้าของกันฝันแท้ๆเนี่ยมากลับมาว่าสิไปซื้อบ่ได้ซื้อจ้อยเป็นจังซั่นอืม
อืม
อืมคาดเพิ่นสิได้
แต่ว่าจั่งซี้ครับพ่อหอยเอาจั่งซี้ซะบ่ต้องซื้อดอก
แม่น
เพราะผู้ผู้ผู้ฝันผู้บอกนี่
อืม
บอกซื่อๆซะถ้าซื้อมันสิบ่ออกแหมผม
แม่นผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
เนาะ
อืมมันบางเที่ยก็ออกเด้อัน แต่ว่าเลขเฮ็ดนี่เพิ่นบ่ให้อันอันซื้อให้แล้ว
ถ้าเลขทำพิธีเพิ่นบ่ให้ซื้อบ่
บ่ครูบาอาจารย์ห้ามเด็ดขาดเลย
โอ้ถ้าทำพิธีนี่คือห้ามซื้อเลย
ห้ามซื้อเลย
ถ้าฝันซื้อได้
ฝันซื้อได้
อ๋อเป็น
อืม
อืม
สันติ
แม่นหาเลขทำพิธีนี่ซื้อบ่ได้
ใครว่าครูบาอาจารย์ที่เพิ่นที่ไปเรียนนำเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าถ้าทำพิธีแล้วเจ้าของห้ามลงทุนเด็ดขาด
ห้ามลงทุนเด็ดขาดซื้อก็บ่ถือผิดเที่ยละแต้มเห็นบ่เออเป็นจังซั่นเขาจะออกตัวกลับโลด
อื ม ครับ
อืมแนวผมบ่มักซื้อเลขตัวกลับผมมักซื้อตัวหนึ่งสองตัวแค่นั้น
ตรงๆเลย
ตรงๆมักมักซื้อแบบนี้ถือก็ถือโลด
ครับ
อ่า
อืม
เอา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 โอเคอันนั้นงวดเก่ามันผ่านไปแล้วผม
อ่ะ ครับ
ก็เดี๋ยวถ้างวดนี้เป๊ะๆนี่เดี๋ยวให้อภัยได้ครับ <laughs>
ให้เอาไพ่ไผให้เอาไพ่
ให้อภัยได้ให้อภัยได้ที่มาบอกผมงวดที่แล้ว
เอาว่าบ่
งวดนี้เป็นไดแน่ครับ
ฝันเนอกก็บ่ได้เข้ามา
งวดนี้เลขทำพิธีก็คือจะว่าก็เลขก็งามอยู่ เออ เลขทำพิธีมั่นใจเออแต่ว่ามันได้เลขสองตัวแค่นั้นเลขทำพิธี
งวดนี้ได้สองตัวบ่ได้สามตัวคือเก่า
บ่ได้สามตัวได้เลขสองตัวสองหาง
เอ้าได้เลขสองตัวสองหาง
ครับ
อืม
มันได้ขึ้นมาหันแต่ทำพิธีมันขึ้นมาในจาน
ครับ
เออเจ็ดห้าบัดเบิ้งครับบัดลงพิธีเรามันเลขห้าหรือเลขหนึ่งมาสั่นสนใจ
ครับ
อืมแต่ว่าเลขทำพิธีมันเจ็ดห้าบัดถ้าอันลงพิธีแล้วเรียบร้อยเลี้ยวไปก็จะเห็นพี่เจ็ดหนึ่งมีสองตัวเท่านี้ล่ะ
โอ้หมายถึงตอนที่กำลังทำพิธีอยู่หั่นน่ะที่มองเห็นขึ้นเจ็ดห้าแต่หลังจากจบพิธีทำพิธีเสร็จแล้วบัดมาเบิ่งที่หลัง
มันขึ้นเจ็ดห้า ครับ ครับ มาเบิ่งที่หลัง
กลายเป็นเจ็ดหนึ่ง
กลายเป็นเจ็ดหนึ่ง
เอา
นี่แหละจะว่าเลขมันสองหางมันสิเล่นจะไหนก็บ่รู้คือกัน อืม
อืมโอ้ยเลขสองคู่หนึ่งเนาะก็ซื้อเบิดโลดแล้ว
ครับ บาทนี้เลขฝันได้บาทนี่
เอาฝันพร้อมบ่บัดนี้
ฝัน
ฝันว่าจังไดครับ
มานอนนี่มันขึ้นมาฝันมาฝันว่าเก้าเปียบตัวเดียวล่างมาสั่น ฝันฝันนี่ซั่นเด้บอกพร้อมมาล่างพร้อมดี
ในฝันน่ะ
ในฝันเออจักสิซื้อจังได๋ก็บ่ทันได้รู้คือกัน
เอ้าคันเพิ่นบอกเก้าแปดก็สิบ่ซื้อแปดเก้าไปจั่งซั้นบ่ครับ
คือเก้าแปดแปดเก้าน้ำกันโหลนตัวเนาะ
จักเดียว สิ สิซื้อเก้าแปดแล้วตัวเดียวเท่าๆโลด
อืม
อืม
ล่างคือกันล่ะ
เดี๋ยวเด้อครับพ่อหอย ไอ้ที่ฝันนี่ฝันมื้อใดครับ
หลังจากทำพิธีแล้วก็ยังขึ้นฝันเลย
อืม
เพราะว่าช่วงมาที่จะทำพิธีช่วงห้าทุ่ม
ครับ
อืมห้าทุ่มถึงสี่ทุ่มนี่สิเฮ็ดแล้ว
ครับ
วันไปสิบ่เฮ็ดยามมื้อเว้น
ครับ
สิเฮ็ดยามมื้อคืน
ครับ
เออเป็นเลขทำพิธีเป็นเลขขอ
อืม
นี่
ครับ
ขอภูมิเจ้าที่เพิ่น
ครับ
อืมแล้วยามมื้อคืนมาฝันอีเดียบัดวางสิแจ้งตีสามตีสี่เนี่ย
ครับ
เออเลขตัวนี้เก้าแปดล่างว่าซั่น
บอกว่าลางพร้อม
ล่างผมอืม
อืม เสียงฮ้องมาเลยบ่ครับ
เว้าเลยล่ะเว้าคุยกันเลยล่ะ
เว้าคุยกัน
เออหันว่าเสียงนกก็บ่แม่นหันว่าเสียงหมามันนี่ก็บ่แม่นเสียงหมาเสียงคนครับ
<laughs> โอ้ยเนาะคัน
อันนี้เลขฝัน
คันคัน
เออ
คันเว้าคันเว้าคักปานนั้น
เออ
ก็สิเป็นเสียงหมูเสียงหมาไปได้จั่งใดล่ะสร้างว่าเนาะ
เออ แม่นผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
พ่อหอยในฝันนี่คือได้สนทนา แต่ว่าบ่เห็นคนบ่ครับ คือว่าจั่งซั้น
บ่
มีเหมือนกับพูดคุยกันได้ยินแต่เสียงแล้วก็คุยตอบโต้กัน
แม่น แม่นมันสิคล้ายๆเลขล่างตัวนี้มันสิคล้ายๆสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดก็มาเว้าจังซี่ล่ะเออ
บ่เห็นคนคือกัน
บ่เห็นคนคือกันแต่ได้ยินเสียงเว้าบอกออกมาเป็นตัวจังซี่ล่ะสี่หนึ่งเจ็ดก็ได้
ครับ
ครับอันนี้มาบอกแบบนี้ผมว่านี่ก็สิรอมันอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขฝันแต่ว่าเลขทำพิธีนี่บ่ซื้อเด็ดขาด
ครับ
อืมเพราะว่าคันซื้อแล้วมันเคลื่อน
ครับ
เคลื่อนแต้มมันโลด
ครับ
อืมคันซั่นก็ตกกลับโลด
อืม
ผมบ่มักซื้อเลขหลายตัวของผมสิบ่ใครได้เรียกผมเข้าตลอดนี่มาตลอดเห็นบ่
ครับ
อืมอืม
ช่วงนั้นเลขทำพิธีเข้าสามหรือสี่งวดติด สามสามงวดติดมั้งเนาะ
แม่น ครับแล้วแล้วผมก็เลยเลิกทำพิธีเพราะว่าปู่ใหญ่เพิ่นห้าม
ปู่ห้าม
ครับ
บัดนี้คือมิดแท้ปู่ไปทางไหนน้อครับ
ไปจำภาษาอุทึมคู่บาทนี่แหละที่ของผมละบาท
<laughs>
ได้
เออ
แมวไม่อยู่
หนูล่าเริง
หนูล่าเริง
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ไปจำพรรษาเทิงภู
ครับ
วังสามหมอพู้นบ่
วัดสามหมอครับทำทำบางบอน
อืม
อยู่ในถ้ำเลย
อืม
เอ้า เพิ่นคือได้ไปจำพรรษาพู้นบัดนี้ ผมนึกว่าปู่สิจำอยู่นี่
ลูกศิษย์เพิ่นช่วงนั้นมันกาเพิ่นก็ได้หกสองน้ำแน่เพิ่นได้เลขสามตัวชุดหนึ่งบาดนี้ลูกศิษย์เพิ่นก็เลยมาเอาไปมาเอาไปประจำอยู่พุ่นเลยเพราะว่า เพิ่นรับปากว่าสิเฮ็ดหยังมาช่วยกันนี่ละ
สิมาซอยเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรม
ในศาลา แม่นครับ
สิมาซอยสร้าง
มาช่วยสร้าง
แต่ว่าก่อนอื่นให้ปู่ไปอยู่พุ่นก่อน
ไปอยู่พุ่นก่อน
มีขอแม่
มีข้อแม่คันบ่ไปก็บ่ได้
<laughs> หมอลำดีหมอลำดีเลยรับรับงานดี
บงตัวแต่ปู่ผู้เดียว
อ่า
ครับ
อ่า
ว่าสิขอติดตามกันยังบ่ได้
อ่า
โอ้ พ่อหอยตอนแรกพ่อหอยก็ว่าจะไปนำแต่ว่าเพิ่นว่าให้ปู่ไปผู้เดียว
ว่าจะไปนำ ให้ปู่ไปผู้เดียว
โอ้ยก็เพิ่นก็สิไปเบิ่ง
แล้วสิมีโยมมาปฏิบัติ
อ่า
พัดกันมา ผู้ละคนว่าซั่น
ครับ
ผู้ชาย
มาอุปถากปู่
อุปถากปู่
โอ้ย เพิ่นก็สิจั่ง
เมื่อสิแม่นมาเมื่อละคนไปซั่นน่ะเนาะ
เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่ง
ครับ
เพิ่นก็สิเห็นอั่นพ่อหอยยังป่วย ไอ้ยังขายังเจ็บอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นว่าขึ้นภูท่านใดๆ
อ่า
แม่น
ครับขึ้นภู
อ่าอ่า
เดินเหินลำบาก
ท่านใดๆ
อ่า
สิย่างขึ้นภู
แม่น
เด้อค่ะ
ย่างไป
แม่นครับ
นี่ล่ะ
มันก็ยากเนาะ
พ่อหอยก็เป็นจังซี่ล่ะอ่า
อ่า มันยากครับ
ครับ
ผ่าผ่าตัดเอาเหล็กออกบ่พ่อหอย
เดี๋ยวนี้ก็ เอาเหล็กออกครับ
อ๋อ
เหล็ก
แต่กี้นี่เต็ม
เหล็กออกแล้ว
อ๋อเหล็กก็ออกแล้ว
อืม
ครับเหล็กออกแล้ว
จักหน่อยก็แล่นได้ซั่นตัวนี้
ครับ
นี่เนาะครับเนาะ
อ๋อ
ฟังเบิ่งคาในภาษานี่มันเข้าแต่ว่าก็ พ่อหอยตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดมาสร้าง
ครับ
อาจเพิ่นจะให้เออ
ครับ
เฮาก็บ่รู้ของหมู่นี้บางเทื่อเพิ่นสิให้เพิ่นให้มื้อเดียวคือจังอัน งวดเมื่อกี้นี่
ห้าสามน่ะ
ห้าสาม
เพิ่นก็มาบอกลักษณะจั่งซี้บ่ครับ
บอกเลยเว้าขึ้นมาเลยห้าสามตัวเดียวเลยก็ได้ยินแบบนี้ล่ะ
อื
อืม
ม
แบบอัน มันเก้าแปดนี่ล่ะ
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
โอ
พี่น้อ้งเย็บซี่เฮาก็ได้
มื้อ มื้อนั้นหลังจากที่ให้เขาเจ้าไปห้าสามแล้วก็เลยได้ ได้ทิปมาห้าร้อยว่าติ
ไอ้ติ๊บมาห้าร้อยเออ มือต่อมาเพิ่นค่อยให้ ห้าร้อย
เอ้า ก็จั่งซั้นล่ะเนาะ <laughs>
เออ เอาพ่อว่าซั่นให้ค่าขนมว่าซั่น
ให้ ให้ค่าขนม
ครับ
แผลนี่ไปล้างซุมื้อแม่นบ่
ครับไปล้างคู่มือ
อ๋อ อ่าๆๆ
ให้ค่าขนมว่าติ
ครับ
เอาก็
ค่ายุค่ายาไปซั่นน่ะเนาะ
ครับค่ายุค่ายา
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่คุณหมอก็ได้แต่ว่างวดนี้ก็
ค่าหวานค่ายา
ก็ เพิ่นก็ถามมื้อเช้านี้
ลองเบิ่งเนาะ
ครับว่าได้ตัวใดว่าซั่น
เอาเพิ่นมาถามอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
พ่อ มื้อเช้านี้ไปล่ามแขเพิ่นตาม เออก็เลยบอกแล้วห้า
<laughs> ยัง
เนะ
เจ็ดกับอันอันอันนี้เลยว่าซั่น
เก้าแปดน่ะ
ครับ
บอกเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี้
อุ้ย
บอกผู้เดียว
ครับ
หมออยู่หั่น สามสี่ คนเขาเจ้ากันหน้าที่ไผหน้าที่มันเฮาก็บอกแต่ผมมาล้างแผลเฮาแล้ว
ครับ โอ
เออ้
คันเพิ่นสิไปบอกต่อกันกับย่าเพิ่น
เป็นซั่น ทราบเพิ่นแล้วครับมันสิโชคดีตัว
ฮ้วยผมว่าแม่นผมได้ก่อนหมู่บ่แม่นตัวนี้
บอกครับ มื้อเช้านี่เพิ่นถามผมดอกผมก็เลยว่าฝันอยู่ว่าซั่น
ครับ
บอกเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
อ่า
อืม
เอาเอาโอเคครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็มาลุ้นกันเนาะแนะอุ้ย
ครับ
เอาให้ให้เพิ่นเบิ่งได้แม่เรา
คุยกันมาป่านนี้ ปัดโธ่
ค่าดวงดีนำกัน
อ่า
โอ้ยเนาะ
พ่อหอยก็มีแนวทาง
อ่า
เกือบ
เท่านี้แหละ
เกือบ
เกือบลืมเอาเลขให้
เงิน
เอฟ ซี เบิ่ง
อ่ะ
นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ
แต่ว่าพ่อหอยก็มั่นใจอยู่เด้อตัวแรก อ่า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า แมน
เลขทำพิธีเจ็ดห้า
เลขทำพิธีเจ็ดห้า
นะครับแต่ว่าในช่วงที่ทำพิธีเห็นเลขเจ็ดห้าแต่ว่าพอทำพิธีเสร็จมาเบิ่งที่หลัง
เห็น
เห็นเจ็ดหนึ่ง
แมน เป็นเจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าฝันนี่คือล่างตัวเดียวเก้าแปด
ตัวเดียวเก้าแปด
อืม
นะครับล่างตัวเดียวเก้าแปดเลยเพิ่นมาบอก
อืม เอาจัดไป
อ่า
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆคน
เอาไปพิจารณาเบิ่งชอบก็
อ่า
เอาไปอ่าแมน
จัดขัดก็ผ่านเนาะ
อ่า
แมนแมน
พ่อหอยให้เป็นเพียงแนวทางเ
พิจารณา
เป็น
ท่า
แนวทาง
แนวทางอืม
นั้น
เท่านั้น
ครับผม
ค่ะ
เอาพ่อหอยคือแงกไอ้นั่นแท้
ได้เอออ่าได้ได้
โอ้ครับโอเคเอานี่จังจะชัดเนี่ย
อ่า ได้
เอานี่นะครับเด้อพ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ดยังมาติดเจ็ดหนึ่งมาน้ำอีกอยู่เนาะ
อืม
เลขเจ็ดหนึ่งนี่วนเวียนวนเวียนอยู่กับพ่อหอยสิวนออกอีกจนได้อยู่ที่เลขเจ็ดหนึ่งนี่
อืม
ผมก็ว่าสันๆล่ะมันวนเวียน
ครับ
อืม
อืม
เมื่อกี้นี่ออกติดต่อกันจ้อยดิ
เป็นหยังคือไอ้คำว่าพ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ด
เอากับงวดนั้นสี่หนึ่งเจ็ดสามตัวตรงอันนี้
ถาม
บ่อ๋อ
ครับ
ตรงๆได้อยู่
งวดให้งวด
นี่เด็
นี่แล้ว
แรกบ่ให้งวดแรกบ่
ครับ
อ๋อ
งวดแรกเลยก็ได้กุฏินี่ดิ
ได้เป็นสายาบ่ได้เป็นสายาพ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับ <laughs> อ่ะโอเคครับพ่อหอย
ครับขอบคุณ
ค่
ครับผม
หลายๆครับ
ะ
จังไรกับรบกวนพ่อหอยสำนีขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับ
คร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บเป็นแนวทางที่ดี